สวัสดีคุณผู้ชม ด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NOOKARN เล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าต่อจาก เมื่อ อี พี ที่แล้วนะฮะ ที่ผมเล่าเกี่ยวกับการตั้งแคมป์ จุดกลางเต็นท์นะฮะ แล้วก็เจอดีนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าต่อแล้วกันนะฮะ สำหรับเหตุการณ์ที่เขามาเล่าให้ฟังต่อในวงเล่า นะฮะ ก็มี พี่คนหนึ่งนะฮะ เขามีเพื่อนนะฮะ ก็คนที่เขากินเหล้าอ่ะนะฮะ แล้วเขามาเล่าให้ฟังนะ เออ เขามีเพื่อนอยู่คนนึงทำงานเป็นแบบเหมือน ไม่รู้แล้วเขาทำงานอะไร แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไปทำงานต่างจังหวัด แล้วทีเนี้ยเขาก็จะพักหาที่พักในโรงแรมนะฮะ ก็ไปพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้จังหวัดอะไรนะ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะฮะ เขาก็แค่เล่าให้ฟัง ผมก็จำเท่าที่ผมจำมานะฮะ จำไม่หมดหรอกนะฮะ เพราะว่ากลัวไปพาดพิงโรงแรมที่มีชื่อเนี่ย มันก็ไม่ดีนะ เพราะว่า คนเรามันมีโอกาสเจอได้ เพราะว่าเราไปพัก ในต่างสถานที่ต่างบ้านต่างเมืองนะฮะ เรามีโอกาสเจอเหมือนกัน ถ้าเราทำอะไรไม่ดีนะฮะ โอเค เรามาเล่าต่อแล้วกันนะฮะ คราวนี้เขาก็ไปพักที่ อ่า โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ จังหวัดอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ถามนะฮะ พอดีเขาก็แบบเหมือนจะนัดเพื่อนเนี่ยไปกินข้าวกินอะไรตอนช่วงเย็นนะฮะ ก็คือไปพักโรงแรมเนี่ย แล้วห้องเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับบันไดทางจะขึ้นไปที่ชั้น บางโรงแรมมันจะมีชั้น สิบสาม หรือ ไม่มีก็ไม่แน่ผมก็ไม่แน่ใจ อาจจะเป็น สิบสองจุดห้า หรือเป็นชั้น สิบสาม หรือไอ้ชั้น สิบสาม อาจจะเป็นชั้นที่เอาไว้เก็บของก็ได้ แต่ว่า ไอ้ห้องที่เขาอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ชั้นที่ สิบสอง ห้องท้ายสุดใกล้บันได นะฮะ คือแค่จะเริ่มเล่าก็ขนลุกแล้วอะนะฮะ ทีนี้คือเขาก็ เข้าไปในห้องใช่ไหม เขาก็ เปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ย เขารู้สึกว่า อืม ทำไมห้องมันรู้สึกแบบ มันเขาคิดในใจนะ แบบ แบบเหมือน ห้องมันแบบ อับๆ มันอาจจะเป็นเพราะว่า ห้องมันอยู่ท้ายสุดอะ อาจจะไม่ค่อยมีใครมาเช่าหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กัน ช่วงกลางทางเดิน หรือไม่ก็อยู่ช่วงแรกๆกัน ไอ้ห้องท้ายสุดอาจจะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะมา พักหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ไอ้ห้องนี้มันก็แบบ เหมือนเปิดเข้าไปปุ๊บ มันอะไรบางอย่างมันตีหน้าเข้ามาแล้วรู้สึกว่า อึดอัด เหม็นอับยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เขาก็ลองเข้าไป เขาก็วางของวางอะไรบนโต๊ะนะฮะ เขาก็ ลองเปิดทีวีดูแล้วก็นั่งบน โต๊ะบนโซฟานี่แหละนะฮะ แล้วก็เปิดทีวีดูนั่งอยู่ปุ๊บเนี่ย นั่งดูทีวีถือรีโมทแบบ เขาเรียกอะไรนั่งโซฟาเออถือรีถือทีวีเอ้ยถือถือรีโมทเปิดทีวีดูเออพูดลิ้นพันละ ก็ เขารู้สึกว่าเหมือนมี อะไรบางอย่างอะมาจับขานะฮะ ผมเล่าแล้วขนลุกว่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่างมามาจับที่ขาเนี่ย เขาก็ลองก้มไปมองดูมันมันก็ไม่มีอะไรนะมันรู้สึก เฉยๆอะแต่ว่าเหมือนมีอะไรมาจับขา คุณผู้ชมลองนึกสภาพเวลาเรา โดนเอามือจับขามันจะแบบนั้นเลย นะฮะเหมือนมีอะไรมาจับขาจับ มับ แล้วแบบพอเรารู้สึกปุ๊บแล้วมันก็หายไป นะฮะ พูดแล้วขนลุกว่ะนะฮะขนลุกแหละขนลุกยัน ยันนิ้วโป้ตีนแหละนะฮะขนลุกจัดแหละ นะฮะ คือแบบมีอะไรมาจับขาเขาก็แบบโอ๊ยอาจจะเป็นเพราะว่าเดินมากหรือแบบขาอาจจะรู้สึกเป็นเหน็บเป็นอะไรหรือเปล่าแบบ มันรู้สึกแบบเหมือน ขามันกระตุกกระตุกหรือเปล่านะฮะเขาก็คิดไปในแง่นั้นไงแบบ อาจจะทำงานเยอะเดินเดินมาไกลอะไรเงี้ยเดินไกลเดินมากจัด นะฮะก็เลยอาจจะทำให้กล้ามเนื้อกระตุกหรือเปล่าที่ขานะฮะเขาก็เลยคิดแค่นั้นนะฮะ แล้วก็แบบ พอ เพื่อนโทรมา บอกว่า ให้ไปกินข้าวข้างล่างนะฮะ ในขณะที่กำลังโทรคุยกับเพื่อนเนี่ย ทีวีก็เปิดอยู่ นะฮะ แต่ว่า ขณะที่กำลังคุยกับเพื่อนเนี่ยว่าจะให้ลงไปกินข้าวข้างนอกหรือไปร้านอาหารกันเนี่ย เขาก็ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรล้ม นะฮะ ไอ้ขวดน้ำหรือ แก้วน้ำที่เขาตั้งไว้ตรงโต๊ะหน้าทีวีเนี่ยมันล้ม นะฮะ ทั้งที่ ลมก็ไม่มี นะฮะ พื้นก็เรียบตรงมันไม่น่าล้มได้นะผมก็งง เขาก็เลยอ๋อสงสัยลมมั้งเขาคิดในใจนะแบบทำเป็นแบบ ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่รู้ดีกว่าอย่าไปรู้ดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำเป็นไม่สนใจดีกว่า ถ้าเราสนใจหรือถ้าเราคิดยิ่งคิดยิ่งเจอนะฮะเราอย่าไปคิดนะฮะ เขาก็เลยทำเป็นแบบไม่สนใจนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ๋อสงสัยพื้นต่างระดับพื้นเอียงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเขาก็คิดแบบไม่สนใจอะไรนะฮะเขาก็ไม่ไม่ไปแตะต้องนะฮะทำเป็นไม่เห็นดีกว่านะฮะเขาก็เลยแบบ คุยกับเพื่อนเสร็จหยิบกุญแจรถหยิบอะไรเสร็จเขาก็เดินออกไปปิดประตูห้อง ปุ๊บ เขาก็แบบ ออกมาปุ๊บล็อกห้องเสร็จปุ๊บเขาหันหลังให้ประตูแล้วแบบถอนหายใจเฮ้ยอย่างนี้แหละ ถอนหายใจอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้แหละแบบถอนหายใจแบบเหมือนโล่งอกเลยนะฮะว่า ทำไมวะทำไมมันรู้สึกแปลกๆว่าอยู่ในห้องนี้อะไรเงี้ย นะฮะก็แบบมันรู้สึกแปลกๆจัดๆเลยอ่ะแบบ คือผมผมพูดแล้วผมก็ขนลุกนะฮะ ฟังมาแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะฮะ อืมเขาแบบ เขาก็เลยลงไปอ่ะลงไปตามที่เพื่อนเขาโทรมานัดให้ไปกินข้าวนะเออเขาก็ลงไปข้างล่าง นะฮะก็ขี่รถออกไปไปหาเพื่อนไปกินข้าว เพื่อนก็ ถามว่าเอ้ยเป็นไรวะทำไม หน้าตาดูแบบ ซีดๆทำไม ทำไมดูแบบอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยนะฮะ ในขณะที่แบบ กินข้าวอยู่เพื่อนถามใช่ไหมล่ะก็เลย ไม่ได้บอกเพื่อนหรือหรือบอกเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ เขาก็ไม่ได้บอกเพื่อนหรอกว่าเจออะไรเขาเขาก็ไม่กล้าพูดก็คือก็กะว่าจะอยู่ๆแล้วก็ทำงานให้มันเสร็จๆจะได้รีบกลับอะไรเงี้ยนะฮะคือต้องอยู่แบบ อยู่เจ็ดวันน่ะต้องทำงานอยู่ต่างจังหวัดเจ็ดวันน่ะนะฮะ ต้องพักห้องเนี้ยเจ็ดวันเลยนะฮะไปวันแรกก็เจอแล้วอ่ะนะฮะแล้วก็ต้องอยู่ต่อให้ได้อีกหกวันน่ะนะฮะ มันก็เลยแบบ นะไม่รู้จะยังไงนะฮะ ทีนี้พอกลับเข้าไปที่ห้องเนี่ย เขาก็ มองไปที่โต๊ะหน้าทีวี เขาก็ยังเห็นแก้วกับขวดน้ำอ่ะยังล้มอยู่ที่เดิม นะฮะเขาก็เดินมาแล้วเขาก็ แค่พูดประมาณว่าเออขวดมันล้มได้ยังไงวะอะไรเงี้ยเขาก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ไงทำเป็นแบบไม่รู้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ พื้นมันเอียงหรือยังไงวะเนี่ยทำไมโต๊ะทำไม ขวดทำไมแก้วมันล้มวะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็กลับมาตั้งขวดตั้งแก้วเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็นั่งเปิดทีวีเสียงดังๆดูเหมือนเดิมนะฮะ แล้วทีนี้เขาก็นั่งดูทีวีไปสักพักนึงแบบพอรู้สึกว่า เหมือนจะหลับบนโซฟามันรู้สึกแบบ เหมือนมี มือเย็นๆน่ะมาจับที่ขาอีกแล้วแต่รอบนี้คือเย็นมากเลยเย็นเฉียบเลยนะฮะ แบบจับ มับแช่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็หายไปเลยนะฮะ พูดแล้วขนลุกนะฮะ แล้วก็เขาก็สะดุ้งขึ้นมาอือหือแบบเอาละอะไรวะเนี่ย นะฮะ เขาก็เลย ทำเป็นแบบ ทำเนียนเลยทำเมินเลย แบบเอ้ยอะไรวะ แล้วก็แบบทำเป็นแบบกดโทรศัพท์คุยกับเพื่อนต่อแต่จริงๆแล้วไม่ได้โทรไม่ได้คุยนะเออทำเป็นคุยโทรศัพท์ฮัลโหลเพื่อน เออเนี่ยเดี๋ยว กูว่ากูจะไปหาซื้ออะไรกินซะหน่อยเนี่ย เออ ว่าไงอะไรเงี้ยคุยไปเรื่อยเปื่อยนะฮะคุยกับเพื่อนเอออย่างนั้นอย่างนี้เออเดี๋ยวกูจะออกไปเนี่ยอะไรเงี้ยทำแบบ ออกไป แต่อันที่จริงไม่ได้ไม่ได้ไปเจอเพื่อนนะฮะ แบบแกล้งโทรไงเออไม่ได้ไปเจอเพื่อนหรอก ก็คือออกไปข้างนอกห้องอ่ะเออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย และไอ้ขวดที่เพิ่งตั้งอ่ะล้มอีกแล้ว ทีแรกคือเรามองเห็นจะๆเลยนะฮะ คนที่เขาโทรน่ะเขามองเห็นจะๆเลยขวดล้มปุ๊บ แบบตาเราเหลือหลาเลยตาเราเหลือกขึ้นมาเลยนะฮะ เอออย่างนี้แหละแบบตาเหลือกขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมลองนึกสภาพที่แบบว่าขวดแม่งล้มต่อหน้าแล้วคือเราทำหน้าตกใจอ่ะเออ แบบในห้องมันไม่มีลมพัดลมน้ำก็ยัง เหลือครึ่งขวดมันไม่น่าล้มไงเออ แบบทำหน้าตาแบบตาโตตกใจเลยนะเว้ยแบบขวดมันล้มได้ไงวะ ก็เลยรีบปิดห้อง รีบ เดินออกไปข้างนอกห้องแป๊บหนึ่ง คือเราเช่าห้องนี้แล้วอะแล้วแบบ เราต้องอยู่ต่ออีกหกวันอะนะฮะ เพิ่งจะเพิ่งจะมาถึงได้แค่วันวันแรกเองอะเจอแล้วอะ แล้วทีนี้ก็ ลองนึกดูว่าเรามาเนี่ยเราควรทำอะไรดีวะทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วพอนึกขึ้นได้ว่าอ๋อเรามา เรามาอยู่ต่างที่ต่างถิ่น อาจจะเจออะไรแบบนี้ เราคงต้องแบบต้องใช้วิธีการซื้อ ซื้อที่นะฮะ ซื้อที่นอนนะฮะ ก็เลยหยิบ เอาไม่รู้อะจะเหรียญหรือจะแบงค์อะกูหยิบแบงค์แม่งเลยแล้วกันนะฮะ มีแบงค์ยี่สิบอยู่ในกระเป๋าหยิบออกมา ไหว้ยกมือไหว้เลย ผมมาขออยู่อาศัยที่นี่สักพักหนึ่งผมขอมาทำงานผมไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่จะ รบกวนอะไรนะฮะผมแค่จะมาอาศัยอยู่ที่นี่สัก หกเจ็ด วัน ผมแค่จะมาทำงานให้เสร็จ ผมขอพักก่อนจะได้ไหมนะฮะ ต้องขอโทษด้วยที่ว่าผมทำอะไรไม่ดีไปก็ขอขมายกมือไหว้กับแบงค์ยี่สิบนะฮะ แล้วก็เอาแบงค์ยี่สิบเนี่ยใส่ไว้ ใต้หมอนนะฮะ ใส่ไว้ใต้หมอนเลยแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วก็อยู่ได้ยาวๆจน หกเจ็ด วัน นะฮะหายเงียบไปเลยนะฮะ แล้วก็บอกว่าเอ่อ เสร็จแล้วกลับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาก็ไม่เจอเลยอยู่ได้ยาวๆ หกเจ็ด วันทำงานเสร็จก็ไปทำบุญตามสัญญา เรื่องนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะเท่าที่ผมนั่งฟังมานะ ในวงเล่าที่ผมฟังมานะฮะสมัยเด็กๆเลยนะฮะ นะมันก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าผมเล่า แบบคุณผู้ชมบางบางท่านอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผมเล่าไปตามสถานการณ์ที่ผม ผมจำได้แล้วก็คืออาจจะมีการ ขัดการคั่นระหว่างที่ผมพูดแล้ว ผมขนลุกจริงๆผมก็บอกคุณผู้ชมว่าผมขนลุกนะฮะ นะฮะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันแล้วกันนะฮะ อี พี หน้าเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าผมฟังมาหลายเรื่องมากก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปกันแล้วกัน นะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ